สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้สาวกบสิพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดอ้อยได้จ้าเด้อ เห็ดเห็ดขี้อ้อยที่เพิ่นว่า นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องเพิ่นเห็ดขี้อ้อย
หลายเนาะฝนบ่ตกเลยมัน
แห้งละ โอ้ยบ่ได้เอา มีดเอามาน้ำโยบ่ได้เอาลงรถไปที่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้า ดอกน้อยไรก็บ่เป็นแต่เอาเด้อค่ะล้างยาก นี่จ้าพี่น้อง
ก็โดนเลย
เพิ่งดอกนี่ โคตรใหญ่ ว่ามันบานเลยตัวนี้นอนก็หอดไป ช่วงหอดบานสิเอาได้บ่ มากับสาวนนท์เด้อค่ะพี่น้อง มากับสาวนนท์กับสาวติ๋วเด้อค่ะ สาวติ๋วไปทางไหนล่ะบุ
อืมมันแห้งมากเลย
อย่างนี้เดียว มันมันมันขึ้นมาแล้วมันเหี่ยวมันตาย
อืม แห้งหลายพร
มันเหี่ยวแห้งเบิดพี่น้องมันแดดหลาย สาวนนท์เอาหอดทับพี่มานำเด้อพี่น้องมาเคลียร์แต่ว่าสาวกบบ่ได้เอามา พี่ใจ โซ่หอดบ้านเฮามันบานมันสิเอาได้วะล่ะนี่ โอ้ยมันเละแล้วพี่น้อง มันแดดหลาย นี่จ้าพี่น้อง ปูลูขึ้นมานี่ ปูลูปรี เนี่ยจ้า ล้างยากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดอ้อยนี่เอาไป เอาไปพัดน้ำมันหอยก็ได้ได้อจ้า เอาไปแกงก็ได้ แกงเอาไปพัดน้ำมันหอย นี่จ้านี่ นี่ค่ะ สาวนนท์เอาอัน ทับพี่มานำได้จ้ะแต่ว่าสาวกบบ่ได้เอามา มันเป็นเงาเลยค่ะ ส่วนคุณยายใจอยู่ คุณยายใจยากงัวบ่มีผู้เบิ่งงัวให้จ้ามื้อนี้คุณยายใจเลยบ่มานี่เด้อจ้า ปูลูปลี่ปูลูปลี่อยู่นี่ ค่ะ โอ้ยเห็ดแห้งของหัวหลุด พี่น้องเบิ่งกองขี้อ้อยได้อจ้ะ ปานภูเขา หลายหลาย พูนนะจ้ะเพิ่นก็หาคือกันอยู่ไกลๆพูน แถวนี้ก็มีค่ะห้อยคนมีคนมาหาคือกัน มองได้กองได้ที่อัน มันมีห้อยคนขวดมันก็บ่ออกเลยค่ะ ต้องต้องเป็นห้อยคนขวดแบบนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆจังเสียน เอาได้ได้จ้ามันเห็ดยาก ต้องเอาดอกใหญ่ๆจังหน่อย ซ้ำนี่พอดี นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตะวันติดใกล้ๆสิบานละ ไปทางบานแล้วนี่ โอ้ย ดอกใหญ่มาก นี่จ้ะสองดอก โคตรใหญ่เลย ขึ้นมาแล้วมันก็ถึกแดดเนาะค่ะเนาะ แดดกับเผา ถ้ากองใดบ่มีคนขวดมันก็บ่ขึ้นได้จ้า กากอ้อยนี่ก็มาจากโรงงานน้ำตาลได้จ้า โรงงานน้ำตาลอยู่ข้างหลังสาวกบพุ่นเด้อจ้าแต่ว่ามันบังป่า มันมันเหลียวไปเห็นเด้อค่ะ ก็เจ้าเอากากมันมาเทเนาะค่ะเนาะ วาย พี่น้องสาวนนท์ขึ้นไปกองสูงๆคนค่ะ ออกปะ คนบ่เห็นมันบ่ อุ้ย อุ้ยดอกหน่อยพอจ้ะพี่น้อง นี่ไงเอาใส่ตะกร้าเก็บแล้วก็ใส่ตะกร้า เออเอาใส่ตะกร้า น้องเจด้าก็มานะคะ
สวัสดีค่ะน้องเจด้า
น้องน้องเจด้าสวัสดีค่ะก่อนลูก
น้องเจด้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเงยหน้าขึ้นมาก่อนจี
เขาบอกขี้ดินเจ้าที่มัน
สวัสดีค่ะด้วย
เจด้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หนูก็สวัสดีค่ะด้วยสิ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเห็นไหมนี่
นี่ไง
นู่นเห็นไหมกับยายติ๋วโอ้ยแตก
มันทำยังไง
เจด้าทำยังไงวะทำไมฮะแตก
นี่ไง
อืมอืม เก็บดีๆเก็บดีๆนี่จ้าพี่น้อง
ได้ทำอย่างนั้นดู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 โอ้โอ้โอ้
ทำดีๆทำดีๆ นี่ตัวก็มาเก็บเห็ดซอยใหญ่ตัวสิมาเอวเห็น
ถ้ากูก็ว่าเป็นหยังหรอกว่าแต่ว่ากูพี่น้องกูเปลี่ยนอยู่ได้กูก็ว่าได้ทุกที่กับเขาเงี้ยนหายเงี้ยนมันมากินก็บ่กินน้ำกันบ่ได้
จ้าพี่น้องดอกนี้งามๆ
ตรงบ่ได้ยืนกัน
เอาเขาก็อยู่เฮียนไผเฮียนมัน
อืม
เขาเปลี่ยนเขาก็กักตัวอยู่บ้านเขา
เขาก็กักของเขาแล้วเขาก็บ่ได้ไปจุ่มเกี่ยวเขากินให้กินมันนี่นะบ่ได้ไปคุกกี้กันว่าเขาเป็นก็ได้ ใช่ปะเขาก็ป้องกันนะว่าเขาเป็นมากมากเขาต้องเฮ็ดงานอยู่
เจด้าเห็นสัก ดอกไหม
เขา
ยายกบเห็นอยู่นะอย่าโยนมามันจะโดนหัวยาย
ปกติเขาก็บ่เฮ็ดงานอยู่แล้ว
โอ้ยดอกน้อยพอดอันนี้
เดี๋ยวมากักตัวมานี่ก็ตายเห็นตัว
นี่ค่ะพี่น้อง
เขาใจเขาก็ว่าใครมาไกลกีด้าไปเขาก็ด่าเลยเขาอีตองก็ได้ เฮ้ยกีด้าเห็นเขาเล่นก็ยัง
เจด้าไปหาเจ๊ตองไหม
อีตองเห็นอีตองเล่นเลยเขาก็หัวกวนมัน
ทำไมไม่ไปหาเจ๊ตองกลัวเหรอ กลัวเจ๊ตองเหรอ พันบานเราเอาไปบ้านเฮาแล้วมันอันนั้น เสื้อเฮาไปล้างมัน มันดำดอกมันดำ ถ้าขันบ่บานค่ะผัดดอกน้อยๆน่ะ
ไม่ใช่อย่ามาแต่งไหนเล่นของยายนะมันยิ่งหาได้น้อยอยู่
บอกว่าเล่นอยู่ห่มหั่นล่ะแดดลูกปานเอาเลขพี่น้องเอ้ย <laughs> หืมจักลูกปานเอาเลขเจ้าเบิ่งดูนี่
หน่อยแล้วเกินพ่อเล็บ
น้อยก็ว่าเอาตัวอันใดมันหน่อย
ว่างมันสิเลียบ่มันเสียแบบนั้น
แม่บ้านเจ้าอยู่ไส
ปาด
น่าอยู่บ้านเทียมนี่จ้าไกลๆนี่แล้วว่าบ้านโสมอยู่แล้วยังมา
<laughs>
มื้อนี้ได้ซ้ำเนี่ย มึงผู้ล่างก็มี
แล้วว่าบัดเพิ่นมาคือได้หลายแถแล้วว่าอยู่เด้ว่าหั่นแม่นบ่บ่ยาย
เพิ่นไทบ้านข่อยมาได้ไทบ้านข้างกันเพิ่นบ้านข่อย
เพิ่นมาเพิ่นก็ได้หลายกันนั่นน่ะ
เพิ่นได้มื้อละห้าโลพุ่นน่ะเก็บได้อยู่เลย
มือละคิง
แสดงว่าเมื่อบ่
อี เพิ่นมาทุกมื้อเนาะเฮาหัวก็มา
มาหายืมเลยมาหาขอ
นอนนอนนอนอันที่เฮาไปวันสตรีมื้อนั้นเพิ่นก็มานี่ละในในเพิ่นว่าแม่นบ่เพิ่นว่าอยู่ใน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 ก็สิหม้องนี่ละ
เมื่อวานนี่นั่นสองแรกของสองบอกก็เลย
อันที่เฮาไปสตรีกับเฮาแหมที่ยายที่ว่าเราอยู่บ้านสิงเงินอีหยังน่ะ
บอกว่าเราไปเที่ยวที่หน้าสามรถเลย
โอ้ยคันเฮามามื้อหน้าเฮาต้องเอามาเฮ็ดคือเพิ่นเด้อ
อันซัวซุ่มนั่นอยู่ในนั้นเจ้าสิบ่บานบ่แม่ซัวสิเมียฮอดบ้าน
เนาะ
<laughs> อืม
อันนี้มันน้อยโพด
นี่เหรอมันออกมานำเรื่อยๆแล้ว
มันร้อนเนาะมันก็ออกละ
อืม
อันนี้สิเอาไปมันสิกินได้บ่
ใช่เขาลวกดำก็ยาเขาลวก
นี่กับปูลูขึ้นมาอยู่เด้อนั่นแหละ ดินแตกๆวานที่มีคือจังอันเฮ็ดอันนี้นะอุ้ยนี่ดิ เหยียบแม่นเช้ากบเหยียบมุนเนาะบางหันเนาะ
พูดอ่อนบ่
นี่จ้านี่จ้า
นี่คนเดียวเห็นไม่ใช่เขา ที่แม่นเพิ่นพูด
เพิ่นขูดเออ
บ่ไหลไว้มันไง ไงนะ
เพิ่นเพิ่นขูดเพิ่นลูบเอาคือส่งอัน คือส่งเฮาอันขอเลขไปหาเลขนี่ล่ะ
ติ คนตายอยู่ไม่ได้กินเลยก็
อีหลีแล้วก็ เห็นบ่เขาลูบอยู่
ข้อยซื้อเห็ดเฟียงไว้เด้อหกสิบบาท แต่ว่าถ้ามาขายโลนึงโลละหกสิบ
เอาเพิ่นก็
ของเพิ่นเหรออุจูอีจีเจ้าของเหรอ
มีแต่เฒ่าๆติ
แซ่บท้องเฮ็ดละโงกบ่เดี๋ยวนี้กบ
อีหยัง
เฮ็ดอันนี้
มันก็หวานหอมละแม่เอ้ย
ติมันเคยกินได้แก่
แต่ว่าผู้บ่มักเพิ่นก็ว่า
เอาแต่กี้เห็นยายเจ้ามาเก็บเจ้าบ่อยู่แม่นบ่
กูบ่อยู่กูอยู่เหนือ
เออ
เฮ้ยตวงมาอยู่เด้ตะกี้
กูว่ามาอยู่บ้านนี่
ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่าขิว
กูได้ยิน
แห้งแห้งจ้ะพี่น้องมอง มองนี่พันในพี่ครูมาขวด แห้งข้ากระตาแล้วพี่น้อง
ย่างกับยายแพงแล้วแบกคนอีกกูไป
อ้าวจะให้ยายแบกทำไมล่ะลูก ทำไมไม่เดินเอา
จมมาเนี่ย
เดี๋ยวยายจิ๋วก็พาหัวสักตรงนั้นหรอก อันนี้ทั่วไปฮอดบ้านเฮานี่ สิล้างได้บ่ ค่ะพี่น้อง มาพอไทบ้านเขาเจ้าเพิ่นมาตั้งแต่ หน้ายุ่งก็มีได้จ้ะเด้อน้ำโสมหน้ายุ่งว่าซ่าน ตั้งบักไก่ อันนี้อยู่อำเภอ อยู่อำเภอบ้านผือแต่ว่า มันก็อยู่ติดกับ อำเภอเมืองนะจ๊ะ อยู่บ่ไกลบ้านสาวกบปานใด ไง ฝุ่นหลายๆพี่น้อง ฝุ่นขี้อ้อย มันขึ้นบ่ได้ไหมจ๊ะ มันถือแดด แดดขามันหลาย หัวบด จ้า เพิ่นละอัน ไทบ้านเพิ่นเอาอันมีดมาขูดขานพร้อมเลยจ้ะ สาวกบแล้วเอามีดมาแล้วสาวนนท์ว่าจักจะเอาไปหยังพะนะ <laughs> สาวกบที่มีดไปทั้งรถป่ะนี่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาขูดขาคือเพิ่น สาวนนท์เอาอันทับพี่มาเลยจ้ะ ทับพี่มาขวด เป็นจุ่มเป็นจุ่มพี่น้อง เป็นจุ่มจุ่มเลยค่ะ
โอ้เก็บเอวลาย เก็บลาย หามืดละ
ยายจะเป็นลมแล้ว
ลุกลุกลุกนั่งหนามืดละ
มาหอดพี่ก็มีเน็ตอยู่ติ เดี๋ยวละ
แยกบัวนั่นเราสิเบิด แยกแล้วมันสิเบิด
ดูดอกนี้ ดอกนี้ใหญ่มาก กองนี้ว่านี้มีคนเคลียร์ด้วยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ มีแต่ดอกสวยๆจ้า เถาเราก็มี จ้า มาเด้อมาเด้อ เจ้าด้ามาเด้อ นี่แต่ดอกสวยๆ ดอกดอกไหนมัน แก่แล้วเอาแต่ขามันก็ได้ ปุลูปลีแต่ปุลูยังไง เน่าหมดเลย คนมาบ่หอดแม่มึง นี่วะ พี่อยากกวางน้ำข่อยเถอะ ถ้าไม่มีคนเคลียร์
ดอกมันอยู่
หมุนขึ้นมาว่าแรงแกนล่ะ พี่น้องค่ำแล้วได้อจ้า ค่ำแล้วสาวกบสิกลับบ้านแล้วค่ะ ได้หลายแล้ว จักสิล้างแล้วยามใดเด้อพี่น้อง กอง กองขี้อ้อย หลายๆค่ะ กากอ้อย เขาเจ้ามาเก็บหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง มาแต่บันผือ มาตั้งแต่ หน้ายุ่งก็มีจ้ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ผลงานของสาวกบมือนี้ สาวกบกะ สิขอลาพี่ลาน้องกลับเราได้อจ้า อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าได้อจ้าพี่น้อง ถ้ามักหรือบ่มักจังใดกะซอยคอมเมนต์มาบอกสาวกบได้เด้อค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกบน้ำได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมที่เขามาติดตามสาวกบนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้เมื่อบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ